เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CB สามร้อย อาร์ นะครับผมปี สองพันสิบแปด นะคันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะรถสวยๆเลยนะชุดสีเดิมเลยนะครับผมจากโรงงานนะเป็นสีดำด้านนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานเช่นกันนะขับขี่ใช้งานได้ปกตินะฮะคันนี้ได้เป็นสูบเดียวท่อแต่งนะครับผมของ เอส ซี Project ทรงกระป๋องนะฮะสวยๆเลยนะครับผม รถบ้านพร้อมขับขี่ใช้งานนะของแต่งรอบคันเลยนะครับไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ทำงานได้ปกตินะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะฮะเจ้าคันนี้นะรถสวยๆเท่ๆเลยนะครับ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยมีท้ายสั้นกับการดีดมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์นะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน โลครับลูกค้าแล้วมาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่า ท่อแต่งนี่คือดังมากเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ลั่นๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะขายอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ